สวัสดีค่ะทุกคนตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆทุกคนทำน้ำราดเปียกปูนกะทิสดนะคะ ซึ่งมีอัตราส่วนดังต่อไปนี้นะคะ วันนี้มาดูกันเลยจ้าอันดับแรกแป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ และกะทินะคะ พี่ชนาใช้กะทิกล่องยี่ห้อนี้นะคะ และน้ำเปล่านะคะ มาดูวิธีเอาส่วนผสมทุกอย่างค่ะ ใส่ลงหม้อเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วผสมกันนะคะ เกลือ กะทิและน้ำเปล่านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไฟ เมื่อเข้ากันดีก็เปิดไฟนะคะ แล้วเริ่มคนไปเรื่อยๆ ไฟกลางค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ คนไปประมาณ สิบห้า นาที สังเกตจากความหนืด เมื่อน้ำตาลละลายและแป้งสุกนะคะ จะเริ่มหนืดนิดนึงนะคะ เช็คโดยการใช้ทัพพีหรือกระบวยทำให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ แค่นี้ก็ยกพักไว้ให้อุ่น แล้วก็มาราดเปียกปูนกะทิสดของเราได้เลยจ้า โรยงาไปด้วยนะคะ หอมๆค่ะ